มันมากทุกคน
ถ้าแต่
ทุกคนนะ
สวัสดีครับวันนี้ไปกับน้องแกแล้วแม่กวาง วันนี้น้องชายจะมาขับรถ เอ ที วี ที่ บ้านนาของ เค อาร์
อ้าวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับแม่กวางและน้อง เค อาร์ นะคะ วันนี้นะแม่กวางกับน้อง เค อาร์ นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนมาขับรถ เอ ที วี นะคะที่บ้านนาของเรานะคะ
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็กลับพ่อพ่อ
อ่าแล้วก็กับพ่อโอ๊ตนะคะพ่อโอ๊ตจะขับรถวิบากนะแม่กวางนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวนะแม่กวางนะ จะมีแข่งขับรถ เอ ที วี นะคะ แล้วก็แข่งขับรถวิบากคันเล็กด้วยนะคะ ของน้อง เค อาร์ นะ ทุกคนติดตามแม่กวางนะคะพ่อโอ๊ตแล้วก็น้อง เค อาร์ ด้วยนะคะ
ทุกคนพ่อ
พ่อโอ๊ตมาแล้วทุกคนพ่อโอ๊ตมาแล้
นั่นไง
ว
นั่นไงพ่อออนมาเป็นเด็ก
นะพ่อโอ๊ตมาแล้วเดี๋ยวเราไปแข่งไปขับรถกันเลยดีกว่า
ทุกคนพ่อ ทุกคน ทุกคนทุกคนแต่พ่อออนมาเป็นเด็กแว้นเลย
นี่พ่อโอ๊ตมาเป็นเด็กแว้นเลยนะคะทุกคน ไปกันเลย เราไปกันเลย ยกขาออกหน่อยครับ
ทำอย่างนี้ได้ไหม
หลบเดี๋ยวเขาจะถอยหลัง ไปกันเลยค่ะทุกคน
ไป มาเลยแม่ การโกงบอกเลย
มันมากทุกคน
ถ้าแต่
ทุกคนนะติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแข่ง เอ ที วี ด้วยนะ ตอนเย็นนะคะ หรือพรุ่งนี้นะคะพ่อโอ๊ตไปนู่นแล้วพ่อโอ๊ตเลาะคันนาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะ ไปกันอีกรอบนึงเลย โอ๊ยพ่อโอ๊ตไปถนนใหญ่แล้วทุกคน ไปเราไปกันเลยค่ะ
พ่อไปถนนใหญ่เลย
เออโอ๊ตไป
มากนะทุกค มาเลี้ยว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 
วู้
แม่พ่อโอ๊ตจะมาแล้ว
พ่อโอ๊ตหนีเราไปที่ถนนใหญ่แล้วนะคะทุกคนพ่อโอ๊ตมันมากนะงั้นเดี๋ยว อี พี นี้นะคะแม่กวางกับน้องเคอาร์เนี่ยเดี๋ยวเราลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมพร้อมรถไว้นะคะแล้วเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปเลยนะ
ทุกคน
เดี๋ยวเรารอพี่ฟางนะคะรอจิกกโบนัสแล้วก็รอพี่ม่อนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะ
ทุกคน ทุกคน ทุกคน
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายครับ
ทุกคนแล้วก็แล้วก็พ่อโอ๊ตด้วย
อ่าแล้วก็พ่อโอ๊ตด้วยนะบ๊ายบายค่ะติดตามนะ จุ๊บจุ๊บ
เราจะมาแข่งกันสี่คน